สวัสดีครับ วันนี้เก้งน้อยจะพาทุกคนนะครับ มากินข้าวนอกบ้านนะครับผม ชื่อร้านครัวอิงเขาบายป้าหนูนะครับผม เป็นร้านนี้ก็อยู่จังหวัดระยองนะครับผม อำเภอบ้านฉางของเรานี่เอง บรรยากาศร้านร่มรื่นนะครับ ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีแฮงครับผม นี่ครับก็จะเป็นวิวทิวทัศน์นะครับผม ในโซนของข้างบนร้านนะครับ เมื่อโถภูเขาพุ้นนะ อาหารมาแล้วครับ อย่างหนึ่งครับ เมนู อันนี้ก็อย่างที่สองนะครับผม อย่างที่สามไล่เข้ามาติดๆ และอย่างที่สี่นะครับผม สุดท้ายเลยครับผม อย่างที่ห้านะครับ นี่ ปู๊ด โถ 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 ต่อไปเราก็มาเริ่มด้วยเมนูแรกกันเลยนะครับผม ปลามงผัดพริกสดนะครับผม ทอดมาหอมๆ กระเทียมครับ กับพริกสดอร่อยๆ นะครับ มาต่อเมนูต่อไปเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง กะหล่ำปลีผัดน้ำปลานะครับผม ที่เด็ดเขาก็จะใส่กุ้งแห้งมานำเด้พ่อแม่พี่น้องครับ นี่เป็นได ป๊าดโถ แซ่บคักครับพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศก็บ่ฮ้อนเลยนะครับ ฝนตกปรอยๆ นำ เย็นร่มรื่น เป็นมื้อที่ดีมากเลยครับ มื้อที่เก้งน้อยไปนะครับผม มาต่อด้วยเลยครับ เมนูต่อไปนะครับผม แกงรัญจวนปลาอินทรีนะครับผม จะบอกว่าเมนูนี้เก้งน้อยแนะนำเลยนะครับผม แนะนำเลยนะครับ ซดโกโก้เข้าไป มีทั้งข่าตะไคร้ หอมแดงครับพ่อแม่พี่น้อง ตื่นเลยครับ จากที่ขับรถเมื่อยๆ มา ป๊าด สดชื่นแฮง ถึงเครื่องนะครับ บอกเลยครับ น้ำแกง อ่ะ นี่บรรยากาศเป็นไดครับ บ่ได้เว้าเอาครับ ดีแฮง เย็น มื้อนี้ลมก็แฮงพร้อม ฝนก็ตกพร้อม พี่น้องเอ้ย มาต่อเมนูต่อไปเลยนะครับผม ตำปูม้านะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เผ็ด ชื่นส่วง แซ่บนัว ปูม้าสดๆ นะครับผม เป็นได ดูดนิ้วยกโป้ง ครบสูตร ตามด้วยน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้อง เผ็ดครับ จังหวะนั้นนะครับผม ต่อไปและต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลนะครับ มึงเนี่ยไข่เด้งดึงเด้งดึง ป๊าด ว่าแม่นเยลลี่ พ่อแม่พี่น้อง แซ่บอีกแล้วครับเมนูนี้ อันนี้ก็เป่าเลยเด้อ แต่ก็ยังฮ้อนอยู่นะครับ ลวกลิ้นนะครับ เก้งน้อยก็ โอ้ย แสบลิ้น ลิ้นด้านไปเบิดนะครับผม แต่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะครับผม แซ่บคือเก่านะครับผม เป็นเมนูที่แบบอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ ของร้านนี้นะครับผม เป็นอาหารที่แบบว่าบ้านๆ นะครับผม เว้าง่ายๆ ก็อาหารพื้นที่นั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยก็จะกินฟินดื่มด่ำไปกับบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ให้ได้อยากนำเก้งน้อยนะครับผม <laughs> เป็นได กินแบบจุใจไปเลยนะครับ ทีมงานเก้งก็ยืนถ่าอยู่เด้พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้กินคนเดียวเด้ หลายคนนะครับผม เก้งน้อยก็กินดึงเกมไปเรื่อยๆหั้นนะครับผม ให้ทีมงานเฮาอยากโมโหหิวไปพร้อมนะครับผม สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับพ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยก็ขอแนะนำนะครับ ร้านครัวอิงเขา บายป้าหนูนะครับผม จังหวัดระยอง อำเภอบ้านฉางของเรานะครับผม เป็นร้านที่อร่อยเลย สุดยอดนะครับผม เก้งน้อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว ฝากติดตามเก้งน้อย Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ คอมเมนต์นะครับ ไผมีร้านเด็ดๆก็แนะนำเก้งน้อยกันเข้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผม สวัสดีครับ